สวัสดีครับผมนะครับผมรีวิวนะครับผมเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับผมเดินตามแบบวางลายนะครับผม ตอนนี้รีวิวนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมเมื่อวันนี้วันอังคารนะครับผมที่1นะครับผมกันยานะครับ อัปเดตรุ่นล่าสุดนะครับผม ก็อัปเดตล่าสุดนะครับรุ่นหางยาวนะครับผม การใช้งานน้อยนะครับผมรุ่นล่าสุดด้วยใหม่ล่าสุดนะครับผมการใช้งานน้อยนะครับผมคันใหญ่ยาวนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเนี่ยครับสภาพนะครับผมเกรด A นะครับผมทำสีใหม่เรียบ ทำสีใหม่หมดเรียบร้อยนะครับผม สภาพตัวนี้เกรด A นะครับผม เนี่ยครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพเกรด A นะครับผมรุ่นหางยาวนะครับผมล้อยางนะครับผม ตัวนี้ทางภาคเหนือเขา นิยมใช้กันนะครับผมตัวที่2นะครับผมรุ่นหางยาวเหมือนกันนะครับผมตัวนี้กำลังเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับผม ทำสายคันเร่งใหม่นะครับรุ่นหางยาวนะครับผมแต่เปลี่ยนหน้าใหม่นะครับผมเป็นหน้าสั้นนะครับผม รุ่นหางยาวนะครับผมทางแพร่ทางน่านนะครับผมเขานิยมใช้กันนะครับทางภาคเหนือนะครับผม รุ่นหางยาวนะครับตัวที่2ตัวที่3นะครับผมตัวนี้รุ่นติดตั้งนะครับผมรุ่นล้อยางนะครับผม รุ่นติดตั้งนะครับผม สภาพก็เกรด A นะครับผม สภาพเกรด A ทั้งนั้นนะครับผมรุ่นหางยาวนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผม ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับผมรุ่นหางสั้นนะครับผม หางสั้นตัวนี้สภาพเกรด A นะครับผม เพิ่งเสร็จหมาดๆนะครับผมล้อเหล็กนะครับผม ตีนตะขาบนะครับผม เนี่ยครับสภาพเกรด A นะครับผม การใช้งานน้อยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ผมมาเลยนะครับที่เบอร์นี้นะครับผมเบอร์ 0992721904 แล้วก็เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับไม่มีเบอร์อื่นนะครับผม ไม่มีเบอร์อื่นนะครับรุ่นหางสั้นนะครับตัวนี้รุ่นหางยาวนะครับผมภาคเหนือนิยมใช้นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับผมหรือว่าสั่งจอง นะครับราคา ตามสภาพตามเกรดนะครับผม ตามสภาพตามเกรดสั่งจองผมได้เลยราคา 30,000 ก็มี 31,000 32,000 33,000 34,000 35,000 มีหมดนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสั่งจองแล้วว่าราคา 40,000 ถึง 45,000 มีนะครับรุ่นหางยาวรุ่นนี้นะครับผมเนี่ยครับ นี่เลยนะครับผม โอเคนะครับผมรีวิวแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม